พี่น้องล่าสุด FC แฟนคลับแห่รออีกแล้วแพ้ผาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอมนิดหน่อย
ยังไงอีหยังจังใด
เจ้าคือเป็นตาซุ่มใหญ่แท้โอ้ยคลิปใดคลิปใดกับพี่น้องพี่น้องอยู่พี่น้องเจ้าเบิดสติกันนี่ตลอด
เอากับพี่น้องข่อยเหมือนเราผู้ใดเขามาเบิ่งก็เป็นพี่น้องข่อยเหมือนเราพยาผาน
เอาตี
เออถ้าเพิ่นสั่งข่อยเพิ่นก็บ่เขามาเบิ่งข่อยดอก
โอ้
กับพี่น้องเหมิดนั่นล่ะ
ใครพี่น้องเจ้าก็แสดงว่าเป็นพี่น้องข่อย
จังสั่นตัว
เออ เฮาโทรไปยืมเงินพี่น้องแล้วเพียง <laughs> เอ้า
เอาละ ล่าสุดเกิดเรื่องขึ้น FC แฟนคลับแห่รอธนดลเครือโสมหรือว่าพอกานต์ชัยวิไลศิลป์ออกมาโพสต์แห่ผาน
อืม
จังสี่อีกแล้วรู้สึกตื่นเต้นเพิ่นว่า
อืม
บ่คิดว่าลูกสาวสิให้ขนลุกว่าสั่นแล้วก็ใส่อีโมจิรูปหัวใจแดงจึ้งคืน3ดวงน้ำกันพยาผาน
ครับ
แล้วก็มีการโพสต์รูปภาพนี่แหละอยู่บนโต๊ะอาหารติ
อืม
ลูกสาวหลาหันมาสิงตางสิแม่พอผู้เป็นพอเห็นตั้งแต่มือโชว์แบงค์ร้อยแบงค์ร้อยพี่น้องบาทที่นี่
อืม อืม
มืดปัญญาอีหลี
อืม
อยากเอามาฝากพี่ตอนน้องซะเหลือเกินพยผานแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเพราะว่าอีหยังพยผานเพิ่นบ่ได้หันด้านที่ตัวเลข
ครับ อืม อืม
ออกมาป๊า
พับสำเร็จพี่น้อง
ดถึงถูก
บ่แม่นธรรมชาติเลยคือว่าเป็นการพับไว้พร้อมมันเถอะ
อย่าว่าตั้งแต่ พาไปพร้อม
เออพับเอาด้านที่มันบ่มีตัวเลขแหมเพราะว่าตัวเลขมันจะมี
เออ
มันสิมีแบบ
อืม
ทั้งสองฝั่งอ่ะบ่ว่าสิเป็นทางด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนี่ก็สิมีตัวเลขแต่ว่าสิอยู่คนละมุม
เออ
เออบัดทีนี้เพิ่นก็พับเอาอันนี้เป็นข้างหลังแต่ว่าเอามุมที่บ่มีตัวเลขออกมา
เป็นหยังเราจังเฮ็ดจังซี่หูบ่
ย่านซูม
เพราะว่าปกติแล้วขนาดว่าโพสแบบตัวเลขบ่ค่อยสิชัดปานใด
อืม
FC แฟนคลับก็ยังโอ้ยซูมแล้วซูมอีกซูมแล้วก็ซูมอีกพยาผาน
ประสบการณ์มาจากงวดก่อน
จังใด
รอเปิด
รอเปิดพะนะ
เขาซูมไปหมดแล้ว
Mungkorn Esarn เปิดก่อนเลยว่าซั่นเถอะ
เออ เอาแต่ว่าพี่น้องสังเกตเบิ่ง ในรูปนี้เนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิงยิ้ม
อืม
แม่หน่อยเฮ็ดหยังพี่น้อง
ตาค้างอยู่พยาผาน
ตาค้างก็ได้เหลียวเบิ่งคือกัน
เออเรียกว่าคือกัน
เออตัวใดวะจังซี่แหม
แดงใดวะเลขหยังวะ
เออเลขหยังวะเพราะว่าตัวเลขสิอยู่ด้านแม่น้อย
เออ
อืม
เอาไม่คิดว่าลูกสาวจะให้ขนลุกวสันหลังจากที่ FC แฟนคลับเห็นโพสต์นี้ของพอการใช่รอจ้ารอจ้ารอจ้าป้าถึงถูกคนพากันแชร์ออกไปหลายวสันให้ผาน
อืม อืม
มีแต่ผู้บอกว่ามาอีกแล้วรอค่ะพ่อการชัยรอเลยครับพ่อมีแต่ผู้รอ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 วสันเถาะ
อืม อืม
ต้องรอติดตามนะพี่น้องเนาะ พอการใช่ น่าจะเป็นช่องเดียวนี่ละที่ออกมาเปิดสำหรับตัวเลข ของแบงค์ร้อยแบงค์นี้
คือสิบ่มีหลุด
คือสิบ่มีหลุด
อืม
แม่นบ่ต้องรอติดตามเมิดปัญญาสิเอามาฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้พี่น้องแต่ว่าหลายๆคนก็ตื่นเต้นนำเพิ่นคือกัน
อืม
บาทที่นี่ เกิดอะไรขึ้นวันนี้ FC แฟนคลับหลายๆคนออกมาเคลื่อนไหวในหน้าเฟซของเจ้าของ ส่งใจไปที่อุบลราชธานีพญาผาน รอติดตามสิมีคลิปอีหยังหลุดออกมาจังสันจังสี่จังสี่จังสันแน่บ่มื้อนี้เฮาก็สิเห็นความเคลื่อนไหวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่ว่าสิเป็นวิดีโอช็อตหรือเป็นคลิปยาวเนาะพี่น้องเนาะออกมาหลายๆช่องบ่ว่าสิเป็นของพี่เบียร์อาจารย์บาสพี่ป๋อมแปมจังซี่พ่อกานต์ชัยเขาไปส่องพ่อกานต์ชัยวังหันพยาผานเอ้ยข่อยอ่อนซ่อน
อืม ครับ 15แล้วไป
สุดยอดแนวกินเลย
ตีว่ามัน15คลิปแล้ว
บ่แม่นสุดยอดแนวกิน
อีหยังล่ะน้อย
นอโจดนอโจด
อืม
นอโจดนอไฮนอไผ่
อืม
จังซี่แหมพยาผานนอไม้จังซี่แหม
เขาเอิ้นว่านอโจทย์นออะไร
บ่หมายถึงว่าข่อยว่าเป็นตระกูลเดียวกันแต่ว่านอโจดนี่มันสิมีความหวานมีความจังใดล่ะ
ตระกูล ใส่คำว่าตระกูลนี่ครับ
สปีชีส์บ่หรืออิหยัง
เออสปีชีส์เดียว
สปีชีส์
คันเว้าเรื่องสปีชีส์มันก็แม่นเบิดล่ะน้อยแต่
แม่นบ่
อันไม้ไผ่บ้านไม้ไผ่สีสุกพุ่นลงมา
เออ
เออจนว่าฮอดอันกกเพชรพุ่นล่ะ
แต่ว่านอโจดมันสิมีความพิเศษพยาผานนอโจดนอไฮนี่มันสิมีความหวานความพอดี
ความหวาน
คือว่าพอดีคำจังซี่แหมแล้วก็ต้มจืดง่ายแม่นบ่
แล้วก็ หวานกำลังดี บ่เฟียนต้มจืดง่ายรสชาติดี
บ่เปลี่ยน แซ่บกว่าหน่อไม้
เหมาะสำหรับนี่เลย
แนวใด
กินกับน้ำพริกหรือว่าแกงเป๋อ
แกงเปื้อเพิ่นเอามาทุบๆๆๆแม่นบ่เอาทุบเอาบ่อันนี้เด้
อืมแม่น อืม
ทุบๆจังซี่พอมันแหลกๆแหน่สิแตกๆแหน่พอเหยาะจังซี่แหม
แตก พอเหาะอืม อืม
คำใหญ่ๆทุบหมดท่อนเว้ยบอกมาแล้วน้ำลายไหล
ทุบทุบเบิดท่อนนั่นล่ะ สิวางได้ข่อยก็บ่อันนี้ดอก
จังใด
ข่อยบ่สะออน
เจ้าบ่มักบ่
ข่อยบ่มักหน่อไม้ข่อยปวดขา
<laughs> เอ้านี่ล่ะได้โรคใหม่มาก็คือนี่โรคปวดขาคู่มือติงคิงแฮงบ่ได้พี่น้องอยากอายคนปอดแป๊ดปอดแป๊ดปอดแป๊ดอยู่พยาผาน
อืม การมีอันลาภถือเป็นโรคอันประเสริฐบ่
หัวเข่าลั่น <laughs> เอามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับหลายๆคนก็รอทางจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นสิมีคลิปอิหยังออกมาให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็อัปโหลดคลิปเรื่อยๆอัปโหลดคลิปเรื่อยๆแต่สำหรับแบงค์ร้อยแบงค์นี้สิเป็นตัวเลขใดต้องรอติดตามอาจจะเป็น ช่องทางการไลฟ์สดบ่อันนี้เพิ่นก็บ่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอิหยังเพิ่มเติมบอกแค่ว่า
ข่อยคิดว่ามื้อแลง
มื้อแลงบ่
เปิดมื้อแลง
มื้อแลงวันหยัง
ฮะ
วันอาทิตย์บ่
มื้อแลงมื้อนี้วันอาทิตย์ เออเพราะว่ามื้ออื่นทางสปปวันจันทร์
โอ
เออ้แล้วก็หนมไทยก็พูดเลย
เอา
วันจันทร์หน้า
กับบ่แน่เด้อพยาผาน
อืม
อาจสิมาให้โชคให้ลาภเด้ เนื่องในโอกาสพิเศษแม้วันคล้ายวันเกิดของพ่อกานต์ชัยจังซี่แหม
อื
FC แฟนคลับก็สิได้เฮลั่นอีกเด้บัดทีนี้แม่นบ่
ม อ่า อืม
ต้องรอติดตามว่าเป็นตัวเลขตัวใดแต่ว่านี่ล่ะล่าสุดพ่อกานต์ชัยขนลุกแล้วพี่น้องเทิงขนลุกเทิงตื่นเต้นว่าซั่นเถาะ
อืม
เป็นหยังจังตื่นเต้นเพราะหลายๆครั้งพยาผาน
ครับ
ได้โชคได้ลาภนำลูกนำเต้าคือเก่าเหมือนเดิมนั่นล่ะสำหรับแบงค์ร้อยบ่ออกแบงค์นี้ก็ออกแบงค์นี้คือจังงวดล่าสุดนี่ไปออกแบงค์ร้อยที่ให้แม่น้อย
อืม อืม
แม่นบ่เต็มๆเลยเต็มๆแบบบ่ต้องกลับไปซื้อใหม่เลย
งวดนี้ ข่อยบ่ซื้อดอก
หึ
ข่อยบ่ซื้อ
แม่นบ่
อืม
บัดตัวเลขหลุดออกมาก็สิว่าโอ๊
บ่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 
ย
ข่อยยอมเสียสละ
จังได๋ บ่
หวังว่าพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับสิเห็นสิว่าจังไดล่ะเห็นความดี
อืม
ของข่อยในเทื่อนี้ เพราะว่างวดว่างหันเปียงจังบ่ถือกันหลายพี่น้องฮู้บ่
อืม
พ่อข่อยซื้อ
แนวใด บ่ค่อยซื้อ
ก็ซื้อหลายอยู่
โอ้
บ่ออกคันเข้าหูข่อยนั่นมิด
เออ
คันงวดใดข่อยอดเอาอยาก FC ถือซะ
อืม
เพิ่นถือพ่อแม่ถือกันซ้ำผานถือนี่แหละ
อืม
ผานขอแสดงความยินดีนำกับพ่อแล้วจังซี่แม่
สันมาหอดมือพยาพานคือว่าดับสนิทแม่นบ่
โอ้ยบางคนเอามาให้เนาะ
อืม
10งวดติดเลยเด้พี่ผาน
10 งวดติดแล้วงวดที่11นี่ล่ะมาเจออาจารย์ผานเข้าไป
บางคนมา
ดับสนิท
อันจนได้สร้างบ้านสร้างซอง
เออ
เหลือแต่สิเฮ็ดเทิบพะนะสิเฮ็ดเทิบพะนะงวดนี้พะนะ
อืม อืมอืม
โอ้ผ่านว่าโอ้ขนาดเพิ่นสิเหลือแต่เทิบกูหาหม่องอันนี้กันนะหม่องเทหม่องน้ำสีกกันนะ
อืม
ไปฮอด <laughs> ดินบ่มีหยังเลย
แจกจับมับแม่นบ่
เอาวันนี้ผ่านบ่ซื้อแต่ว่าผ่านมีแนวทาง
เอา มีแนวทาง
สำหรับหนมไทยเด้อพี่น้องเด้อหนมไทย้วันที่1 เด้อ
โอ ยแนวทางอีกแล้ว
อีหลี คันบ่เป็นคือข่อยว่าบ่มีตัวเลขที่ข่อยว่านี่พี่น้องอีหลี
อืม อืม แนวใด
ผมยินดีเลยคือว่าเลขออกแล้วพี่น้องมาโลด
อืม อืม
ข่อยหอมแก้มผู้ละเทียโลด
<laughs> บ่
วันที่1กันยายนนี่
บ่เป็นตาบ่มีหม้องคิดต่อแท้เนาะบัดทีนี้
หัดเสียอาจารย์ผ่านบ่เท่านั้นล่ะ
โอ้
ข่อยมักตัวใดฮู้บ่
อืม
ข่อยมัก13กับ
อืม อืม
73อันนี้คือเด่น
อืม
ล่องได้บัดนี้ล่องก็คือ
อืม
12กับ72 สี่หางพอ
อืม อืมอืม
13 73 12 72 เนาะพี่น้องเอา
อืม อันนี้คือพญาผานอาจารย์ผานมักแต่ว่าบอกพี่บอกน้องไว้ก่อนว่าบ่ถึงมาแล้ว3
แนวทาง แม่น
ปีแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยอ่อนซ้อนขนลุกยิ่งกว่า
อีแม่เรากำลังจะเอาปากกามา
อ้าว
ว่าสิจดเลขลูกผ่านมานะเพราะเจ้าแอดมินน้อยเว้าขึ้นก็บ่ถิ่มเลย อ่ะ
อ้าวตั้งแต่เนาะพี่น้องเนาะต้องรอติดตามสำหรับแบงค์ร้อยแบงค์นี้ตัวเลขที่ปรากฏบนแบงค์ร้อยจะเป็นเลขอะไร FC แฟนคลับหลายๆคนตอนนี้เตรียมปากการอแล้วพยาคำผานแมนบ่ลูกสาวสิให้โชคให้ลาภ FC แฟนคลับคือเก่าเหมือนเดิมบ่สำหรับแบงค์ร้อยแบงค์นี้ต้องรอติดตามเนาะพี่น้องเนาะแล้ว
เดี๋ยวนี้จอบก็เป็นจอบอย่างเดียว
จอบหยัง
จอบถ้าลูกสาวไปสั่งน้ำหนักแน่จอบเงินแบ่งร้อยแน่
แมนบ่ แบงค์ร้อยแหน่เออ
แบ่งอื่นก็สังเกตว่าแบ่งอื่นก็บ่ใครสนใจเด้
เออ
ถ้าแบ่งร้อยนี่
มันสีแดงเด้อพยาผานมันสีแดงมันเป็นสีแห่งจังไดล่ะชัยชนะจังสีเด้ ความมีโชคมีชัย
เอาแต่ตอนนั้น ไปตลาดมื้อแลงจะเอาไส้สนะไปเด้อ
แนวใด
จะเอาแบ่งแดงละไปข่อยสิเอาแบ่งเท่าละข่อย
เอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวเอามาฝากพี่ตอนน้องตอนนี้ FC แฟนคลับรอจับตาสำหรับ ทางอุบลราชธานีพญาผานโขงเจียมบ่คืออยู่โขงเจียมแม่นบ่
โขงเจียม แม่น
ผู้ใดสิปล่อยคลิปอันใดออกมา FC แฟนคลับก็พากันเข้าไปเบิ่งว่าซั่น
ถ้าเบิ่งว่าจะมีลูกสาว
หาเบิ่งตื่นเต้น
อ่ะจังซั่นพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอให้ FC แฟนคลับสู่ผู้สู่คนพี่น้องโชคดีโชคหมานร่ำๆรวยๆ ถูกหวยกันทุกคนสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ